คำกล่าวที่ว่าความไม่มีโรคเป็นลาภอันประเสริฐนั้นจะเห็นเป็นเรื่องจริงแต่ถ้าคนเป็นโรคแล้วไม่อยากกินยามากเกินไปต้องฟังทางนี้ ที่ชุมชนวัดเจ็ดริ้วอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาคร ผู้สูงอายุที่เป็นสมาชิกชมรมอยู่อย่างพอเพียงเขารวมตัวกันเป็นประจำทุกเดือนเพื่อตรวจเช็คสุขภาพและรับคำแนะนำด้านสุขภาพซึ่งเน้นการกินอาหารต้านโรคจากเจ้าหน้าที่โครงการรักและใส่ใจสุขภาพด้วยภูมิปัญญาไทยตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงโดยมีสสส.เป็นผู้ให้การสนับสนุนและร่วมส่งเสริมสุขภาวะของคนในชุมชน
ชาวบ้านนี่จะกินยากันเยอะ เสร็จแล้วยาบางตัวเนี่ยมันก็จะไปทำให้เกิดโรคที่เกิดขึ้นจากการกินยาโดยเฉพาะความดัน ไขมันเบาหวานอะไรพวกนี้ พอกินยามากๆไปก็จะมีโรคไตตามมา เราก็เลยมานั่งศึกษากันดูว่าเราจะหาวิธีทางอย่างไรที่จะให้ชาวบ้านเนี่ย ได้มีโอกาสดูแลสุขภาพตัวเองโดยที่ไปโรงพยาบาลน้อยลง ก็มาสอดคล้องกับเรื่องของ พระราชบัญญัติสุขภาพ ที่ว่าให้ประชาชนเนี่ยดูแลสุขภาพตัวเองก็คือสร้างนำซ่อม ก็จึงเกิดโครงการตัวนี้มา
เพื่อเน้นการสร้างสุขภาพที่ดีแทนการซ่อมแซมสุขภาพ การตรวจเช็คร่างกายเบื้องต้นอย่างการวัดความดันนั้น จะทำให้ผู้สูงอายุรู้ว่าตัวเองมีปัจจัยเสี่ยงต่อโรคอะไร และควรจะปฏิบัติตนเพื่อหลีกเลี่ยงหรือป้องกันโรคได้อย่างไร โดยมีเจ้าหน้าที่จากอนามัยชุมชน ร่วมกับทีมอาสาสมัครเข้ามาให้คำปรึกษา ความดันโลหิตสูง เบาหวาน ไขมันในเส้นเลือด มักเป็นโรคที่พบมากในกลุ่มผู้สูงอายุ ปราชญ์ชาวบ้านจึงถ่ายทอดความรู้เรื่องพืชสมุนไพร และผักพื้นบ้านให้กับผู้เฒ่าผู้แก่ ซึ่งมีประโยชน์เป็นทั้งอาหารและสรรพคุณทางยาในขณะเดียวกัน
เราก็จะแนะนำว่า กินมะระตุ้งติ้งเนี่ยดี มันคุมได้ทั้ง 3-4 โรคเลยค่ะแล้วมันจะไม่เป็นอันตรายต่อไต มันจะไปลดเบาหวานลดความดันแล้วหนักๆเข้ามันก็จะไม่เป็น
การนำองค์ความรู้จากภูมิปัญญาไทยมาประยุกต์ใช้ในการรักษาจึงเป็นทางเลือกที่สามารถลดทอนบรรเทาความเจ็บป่วยทางกายและช่วยเพิ่มสุขทางใจได้ เพราะเมื่อมีความรู้ผู้สูงอายุก็จะได้ปรับเปลี่ยนพฤติกรรมการกินอาหารให้สอดคล้องกับสุขภาพของตนเองตามแนววิถีธรรมชาติ
ไม่เคยรู้ก็ได้รู้อ่ะ <laughs> เขาก็แนะนำให้เยอะหลายอย่างได้เรื่องหนังสือไปก็ไปอ่านเขามีข้อมูลอะไรต่ออะไรแจกไปด้วย หลายอย่างครับ อย่างนี้ดีครับ
ผลจากการที่เราได้ทำโครงการนี้มาใน 8 เดือน เราก็จะเห็นว่าผู้สูงอายุเนี่ย น่าจะสัก 20% ทีนี้ก็เป็นที่น่าพอใจที่เขาได้สามารถที่จะปรับเปลี่ยนพฤติกรรม คนที่มีไขมันมากเนี่ย ไขมันก็ลดลง คนที่เป็น เบาหวานเขาก็ไปทำอย่างที่เราแนะนำ บอกว่าเบาหวานเขาลดลง เสร็จแล้วเรื่องการลดยาหรืออะไรเนี่ยเราไม่มีส่วนเกี่ยวข้อง จะต้องให้ทางโรงพยาบาลเป็นคนกำหนดว่า คนนี้เบาหวานลดแล้วควรจะลดยายังไงหรืองดยายังไง
การปรับเปลี่ยนพฤติกรรมด้านสุขภาพด้วยหลักธรรมชาติจึงเป็นหนึ่งในทางเลือกที่โครงการรักและใส่ใจสุขภาพด้วยภูมิปัญญาไทยตามปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงมุ่งให้ความรู้เพื่อเป็นเกราะป้องกันสุขภาพทำให้ผู้สูงอายุชุมชนวัดเจ็ดริ้วอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครในวันนี้ดำรงอยู่ดีและมีความสุข
สนับสนุนโดย สำนักงานกองทุนสนับสนุนการสร้างเสริมสุขภาพ